อยากลบคำสบประมาทด้วยกูคนเดียวคงทำ500ไม่ได้หรอกมึงดูดินี่กี่คนน่ะ3คน4คน5คนสตรีมเมอร์ก็พอมียังได้แค่นี้เลย ขนาดเราจ้างด้วยนะเนี่ย กูบอกว่า300เนี่ยคือว่าแบบไม่ได้จ้างใครนี่มันสุดแล้วไอ้เหี้ยยุคเนี้ย ขอแค่มึงเดินคอนเทนต์ story สนุกสนุกให้ได้เมืองไม่มีคนดังอะ รอเปิด รอบนี้น่าจะไม่ผิดหวังอะไรกันหรอกมั้ง
ฮะพี่แดง
มึงอยู่ก็ดีแล้วเอาของไป เรียกอะไร
เลข1215พี่
ฟูพอยต์ เลขอะไรมึง หมดละมีแค่นั้นแหละ
เลขอะไร
ว่า
เนี่ยผมหนูได้ยินพี่ว่า
GTA แซนคนเล่นเป็นพันใช่เหรอ
มีคนขายสกายสโตนไหมครับ มีใครขายสกายสโตนไหมครับ
ซอก็เล่นลี่นะที่นั่นนั่งสนุกนั่งขำเหรอลี่อะไรวะตีกับใครวะ
รับสกายสโตนครับพี่
ขายพวงมาลัยครับ
กี่ชุดครับของขอรับกี่ชุดครับ
รับสกายสโตนครับรับ
ขายเงินแดงครับมี150,000
สกายสโตนรับเท่าไหร่ครับสกายสโตนรับเท่าไหร่ครับ
เนี่ยครับคนนี้ครับหมวกดำครับ
เอากี่ชุดครับเอากี่ชุดครับเอากี่ชุด
ชุดหนึ่งมันใหม่ครับพี่
ขายผง skin ใหม่ครับ
มีเยียน
มี2 อัน
ชุดหนึ่ง
เก็บไว้ไหน ขายบัตรแฟชั่นครับ
ไอเพชรขาวขายเจ็ด
ขายเงินแดงครับมี150,000ครับ
ขายล็อกพิกด้วย
ขายเจ็ดครับขายเจ็ด
ครับ1254
ขายเพชรขาวขายเจ็ดขายล็อกพิก
ขายบัตรแฟชั่นครับ
ล็อกพิกล็อกพิกไม่มีใครเอา
พี่กิมจิพี่กิมจิ
ครับ
มีผม skin ใหม่ไหม
มีครับ
มีผม skin ใหม่กี่อัน
ไปด่าเขาทำไมเนี่ย
โอ้
อันนั้นรับไหมครับ
รับไหมครับมี3 อันทั้งหมดอ่ะเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาละ
มินกันน้อย
ขายเป็นขาวขายเจ็ดครับขายเป็นขาวขายเจ็ด
ขายบัตรแฟชั่นครับ
ใครรับผม skin ครับ
ดูไก่เลเบล ไอเทียวไปไหนแล้วเทียว
ตีพี่ตี
ว่าไงน้อง
หายไปไหนมาครับเนี่ย
เที่ยวมา
โอ้ยไปเที่ยว
ทำอะไรมาเออทำอะไรมา
เมืองเงียบจัดเลยพี่ตีหายไปเนี่ย
ใช่เหรอ
เออมีแต่คนถามหาตีใหญ่ตีใหญ่
เกี่ยวที่อะไรกูให้กูพักบ้างสิเดี๋ยวมา
มันก็ถามหา
ไอ้ที่โอ่งใช่ไหม
มันก็ถามหากันทุกคนเขาคิดถึงกันแม่พี่ตีอะพี่ตีหายไปนานอ่ะ
ปากตอแหล
อ่ะจริงๆพี่ตีหายไปนานมันมีแต่คนคิดถึงเว้ย
เออเดี๋ยวกูมาช่วงนี้กูอยากพักเฉยๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวกูเอาของให้น้องก่อนเจอกันน้องชาย
เจอกันครับ
ผมขายให้
ไอ้ซีโฟมาของซีโฟ มาของซีโฟมาของมาของ
เลข 1336พี่
ไม่รู้ว่ามันใช้ได้อยู่ไหมมึงลองเอาไปดู ตอนนั้นกูเติมไว้แล้วกูไม่ได้เปิดมั้งนานแล้ว ให้มันเอาไปเผื่อเป็นประโยชน์กับพวกมัน ไอ้เฮียโอ่งโทรมาเฮียอะไรตอนนี้เนี่ย โหลด stream อยู่ เออ แจกของอะไร อะไร กูเปิดลำโพงได้ไหม อะไรนะ
พี่จะทิ้งผมทำไมพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยเอาของคืนมาให้หมดเลย
ยังพี่
อะไรกูไม่ได้ทิ้งไปซีโฟไปได้ละมึงเป็นไรเนี่ย
พี่เอาของคืนจากน้องๆให้หมดเลยพี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
ฮะ กูให้ของมันเอาไป run แก๊งแก๊งกำลัง run อยู่เลยเนี่ย
แล้วพี่จะไปไหน
ไปไหนอะไรกูไม่ได้ไป เหมือน
คนให้ของอ่ะมันคือคนที่จะเลิกเล่นด้วยพี่ทำอะไรของพี่วะ
<laughs> กูบอกว่ากูไม่ได้เลิกกูก็อยู่กับพวกมึงเนี่ยเมื่อวานมึงก็เป็นวันนี้มึงก็เป็น
แล้วพี่เอาของให้น้องทำไม
ไอ้สัตว์เป็นไรเนี่ยบ๊อบ
พี่เอาของคืนมาให้หมดเลย ผมนั่งดู stream พี่อยู่เนี่ย
กูอยู่กับมึงนี่ไง
เออเอาของเทให้น้องแบบเป็นอะไอ่ะพี่
ก็กูมึงบอกให้กูไปพัก2 วันใช่ไหมกูบอกว่าช่วงนี้กูไม่ว่างกูก็พักกูก็หายแล้วนี่ไงกูก็ปกติแล้วก็ปกติสิ
ปกติยัง
เออปกติแล้ว
โอเคโอเคอะ
เออ
ปกตินะ
ปกติแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเคพี่
เออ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 
นึกว่าจะเทของแล้วหายไปเลยอะไรเดี๋ยวเอาอีกแยะ
ไม่
เป็นบ้าอีกแยะ
ก็เดือนนี้ก็ให้กูบ้าสักเดือนหนึ่งจะเป็นไรก็เดือนหน้าก็เต็มที่เหมือนเดิมโอเคไหม
นั่นไง
ไม่คือเดือนนี้ก็ให้กูพักบ้างสิเดือนหน้าก็รันเต็มบบบ้าเหมือนเดิมโอเคไหม อ่ะก็กูก็อยู่กับมึงเนี่ยมึงก็บอกไอ้บอลด้วยแล้วกันโอเคปะ
เออได้ได้ได้เอา
เออเออเออ ไอ้เหี้ยวางละแค่นี้ มันเป็นอะไรอ่ะเหี้ยเมื่อวานนี้ก็โทรมาด่ากู ลุมด่ากูกับไอ้บอลอยู่สองคนกูบอกว่ากูแบบขี้เกียจเล่นกูจะพัก เป็นที่ LK หรือเปล่า LK ตีพี่หรือเปล่ากูบอกไม่เกี่ยว มึงถามไอ้นนท์ดูได้เลยกูไปกูนั่งคุยเล่นกับเพื่อนนี่ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเกี่ยวกับ LK สักคำไอ้เหี้ยปัญหา ส่วนตัวล้วนๆเลย อยากพักอยากไปเที่ยวอยากอะไรแบบเนี้ยเออแม่ง พอกูบอกว่าเดี๋ยวกูจะ พักซัมเมอร์แล้วนะอะไรเงี้ยบอกโอ้ยเชี่ยแม่งเหี้ยลุมด่ากูกันยับเลยกับไอ้บอลอ่ะบอกให้กูไปเที่ยวบอกว่ากูเมามั่งอะไรมั่ง <laughs> มันบอกว่ากูเมา ไปพักผ่อนเถอะ ไอ้เหี้ยบอลบอก ปล่อยพี่เขาไปสัก3-4 วันเดี๋ยวก็หายบ้าเองอ่ะชอบเป็นแบบ3 วันดี4 วันไข้ยักษ์เหี้ยอะไรไม่รู้ลุมกูอยู่สองคนมันอ่ะ แม่งลุมด่ากูไอ้เหี้ยหาว่าแบบ ตอนแรกกูบอกกูแบบสิ้นเดือนนี้กูว่ากูจะพักแบบไม่ stream ซะหน่อยอะไรเงี้ยเออ ก็คือเอาง่ายๆคือมัน feel พวกมันอยากอยู่ด้วยกันกับพี่อ่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็ด่าพี่ไม่ได้นะเพราะว่า MKK Summer กลับมา run แล้ว run เต็มบบด้วยตอนเนี้ยพี่เห็นนะ แต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยคือ feel เหมือนไอ้ชักเลยคืออยากจะเป็นคนที่แบบมีเวลาพักผ่อนบ้าง ก็เลยว่าเดือนนี้ก็เลยว่าจะชิวๆ เดือนนี้ก็เลยว่าชิวๆไป เอาจริงถ้าพี่ไปเมืองก็ไม่รันพี่ แต่ก็อยู่กับน้องน้องมันมีไฟไว้ยไอ้เหี้ยกูก็เติมไฟให้น้องมันน้องมันก็เติมไฟให้กูแต่ว่าตอนนี้คือกูไม่ได้หมดไฟกับ GTA กูมีปัญหานอกบ้านนี่เหี้ยเรื่องส่วนตัวเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับแฟนกูหรือไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะมัน กูจะพูดแค่ว่ามึงถ้าพวกมึงเคยมีลูกอ่ะเดี๋ยวพวกมึงจะเข้าใจเองวันหนึ่งมันจะมีปัญหาบางอย่างที่มันกวนใจมึงซึ่งตอนนี้ใจกูมันไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ มันลูกเนาะแบบบางทีมันเยอะแบบมันปัญหาเยอะ คนเลี้ยงต้องดีๆด้วยอะไรด้วยมัน ไม่อยากพูดไม่อยากเล่าไม่อยากอะไรทั้งนั้นอะเอาเป็นว่าพี่อยากอยู่เงียบๆ แต่ถ้าพี่พูดไปบางทีแม่พี่นั่งฟังอยู่เดี๋ยวผิดใจกันอีกไง แชงหรอไม่ครับแชงไม่เกี่ยวแชงเขาก็ดูแลของเขาไปพี่ก็ support เขาทุกเดือนนะ คนล่าสุดน่าจะคนล่าสุดนี่แหละเพิ่งคลอดนี่แหละ ก็คือ หา คือ พี่ก็ไม่เข้าใจหรอกคนกงคนเฒ่าคนแก่เขาเป็นยังไงอะไอ้เหี้ยคือถ้าเขาได้เลี้ยงแล้วเขาก็จะเลี้ยงยาวเปล่าอะไรเปล่าอะไรอย่างงี้มันก็ นั่นแหละ ดีมากถือว่าทำดีให้1คะแนนรถน่ารัก เอาไล่เคสอะ ไหนบอกไล่เคส กลางคืนก็เบาหน่อย ก็เบาอยู่ คนแก่ชอบเด็กน้อย ไอ้เฮียนนท์ก็ชอบเด็กน้อยนะชอบเลี้ยงเด็กไม่รู้เป็นไร อันว่าปัญหาพี่ไม่เกี่ยวกับ LK นะ พี่คุยพี่ก็บอกกับพวกไอตอนเนี้ย GTA พี่สบายใจมากเลยน้องๆทำแทนหมดพี่ดีมากพี่ดีใจมาก ไม่ปวดหัวไม่ซีเรียสไม่อะไร ชิลๆมากเลย ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับ GTA เลย แต่ที่พี่ปวดหัวคือปัญหาข้างนอกอย่างเดียวเลยตอนนี้ พี่เหนื่อยทุกคนพี่อยากแบบพักบ้างอะไรเงี้ยเหมือนร่างกายพี่ทำงานมาหลายปีแล้วแบบ ลืมดูไปว่าแบบ พี่ขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่ยังใจพี่มันยังไม่สงบแต่ถ้าไอ้บ๊อบมันแบบแบบอยากให้พี่อยู่อยากอะไรเงี้ยพี่ก็ ไอ้บ๊อบถ้ามึงฟังอยู่มึงก็ไปคุยกับไอ้บอลเอาด้วยละกันบอกว่าคุยกับกูแล้วตามนั้นเนี่ยบอกไอ้เฮียชักด้วยเดี๋ยวแม่งด่ากูอีกหาว่ากูปิ้นป้อนนู่นนี่นั่นอีกกูไม่ได้เฮียอะไรหรอกไอ้เฮียกูก็บอกไปตรงๆเพราะถ้ามึงเข้าใจกูกูก็คงแบบ ไม่ซีอะไรอ่ะกูบอกพวกมึงไปหมดแล้วพวกมึงรู้ดีว่าเรื่องอะไรแต่ว่ากูก็มา stream ปกตินี่แหละ ไม่ได้เหยาะๆแยะๆกูก็หาอะไรทำในเมืองช่วยพวกมึงเต็มที่แต่ถ้ากูพร้อมเมื่อไหร่กูก็เดินคอนเทนต์ลั่นของกูเต็มที่ กูชิวๆอยู่แล้วไม่ได้แบบ ตั้งแต่กูมาเล่นอยู่ที่นี่กูไม่เคยบอกว่ากูเกลียดที่นี่นะกูก็บอกกูรักที่นี่ถึงกูจะไปกูก็รักแต่ถ้าแบบว่ามึงให้กูอยู่กูก็อยู่กูอยู่ได้ชิวๆอยู่กับน้องกับนุ่งกูอยู่กูก็อยู่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอย่ากดดันกูแค่นั้นแหละคือถ้ากูบอกว่าเดือนนี้กูยังไม่พร้อมก็คือยังไม่พร้อมแต่มาได้มา stream มาอะไรได้แต่แก๊งกู run ตลอดอยู่แล้ว ถึงตัวกูจะยังไม่พร้อมแต่ยังไงกูก็ stream พอๆกับไอ้เหี้ยชักอยู่ดีอะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมึงไอ้สัตว์กู stream ทุกวันนะไอ้เหี้ย summer ขนาดกูตีแพ้ทุกเดือนเลยกูก็ stream ทุกวันเลยนะ summer พี่ก็ออกกำลังกายบ้างจะได้คลายเครียดมันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นหรอกแต่มันแค่ยุ่งเหยิงอะปวดหัวเคลียร์ไม่ลงตัวสักทีอะเข้าใจปะ เวลามีปัญหากับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเราก็แบบบางทีเราก็ ไม่อยากไปว่าหรือไม่อยากไปด่าอะไรใครเขา บางทีคนเฒ่าคนแก่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราบางทีเราต้องเข้าใจเขาเยอะๆแล้วบางที เขาก็อาจจะต้องเข้าใจเราแต่มันต้องใช้เวลา แต่แม่พี่เป็นคนน่ารักนะ
ขอโทษครับ
แม่พี่อะเป็นคนน่ารัก
พี่ พี่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกเขาชอบพี่อ่ะ
อะไรนะ
หัวขาวอ่ะ
ไหนวะ
ในตรงหน้านั่นอ่ะ
โกหกปะเนี่ย
ไม่โก
เขาบอกว่าอะไร
เห็นไหมเขาวิ่งมาต่อยผมเมื่อกี้
ใช่เหรอมึงปั่นปะเนี่ย
ใช่ไม่ปั่น
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมดีครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่อย่าหลุดเลย
ชื่ออายุครับ
อายุ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับผม แล้วเห็นน้องเขาบอกวิ่งไปต่อยอะอะไรแบบให้เขามาต่อยผมคืออะไรอะ
ฮะ
เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
อะไรอะไรวิ่งไปต่อยผมคืออะไรนะ ฟังไม่ไม่ชัด
อ๋อเขาต่อยผิดครับเขาจะต่อยผมแต่มันสไลด์ไปนู่นนะครับ
เขาบอกว่าเขาชอบพี่
ชอบก็เฮียแล้วเดี๋ยวกูตาย ป้ากูคุมกูอยู่ไอ้ เหี้ย
แสดงว่ากูโดนปั่น
ไม่ได้ปั่น
อ้าว
เห็นไหมเขาเขินเนี่ยเขาต่อยผมเนี่ย ดีดีสิ
สนใจตายสักรอบไหมฮะ
ไม่เอาไม่เป็นไรครับอายุ
ไม่ได้หมายถึงปี้ครับ
โอ้โอ้โอ้ครับ
เฮ้ยเขาบอกเขาอยากปี้พี่อ่ะ
ปัญญาอ่อนละไม่เอาละไม่ใช่ละ มั่วทรงจัดอะ <coughs> ไอ้น้องทรงนี้มึงให้พี่ต่อเรือไหมหรือไงหรือไว้ก่อน อยากขึ้นเรือลำนี้ไหม แปลกดีชอบเปล่าทรงเนี้ย หาเปิดเพลง เพลงหวานๆเนี่ยเว้ย เปิดให้คนดูฟัง ฟังเพลงหวานๆกัน
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.